สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้อยู่กับรีโว่นะครับตัวนี้ รีโว่หล่อๆเลยครับ ชุดแต่ง นี่ครับผม มาติดตั้งกับตัวกล่อง Dinobox Raptor นะครับตัวนี้ครับผม หล่อๆครับ คันนี้จะเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับเป็นรถเดิมๆ นี่ฮะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมจะใช้ปุ่มลัดนะครับก็จะมีปุ่มโหมดแล้วก็ B ลบ B บวกครับผม อันนี้โหมด AI ครับผมนี่รีโว่นะครับไฟไม่มีเด้งมีโชว์ อันนี้โหมด AI ครับผม คันนี้จะเป็นรถเดิมๆนะครับมา ถ้าเราไม่ขับโหมด AI แล้วก็กดปุ่มโหมดมาที่โหมด F ได้นะครับ นี่ครับ เอาจะเป็น F เขาเรียกไฟฟ้า F ให้เรานะครับ คราวนี้ตั้งไว้80นะครับ ผมไม่ได้เปิดหน้าแอปให้ดูนะครับ เนี่ย สังเกตรอบครับ รอบเขาจะขึ้นไวครับ โอเคครับผม แล้วก็ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นโหมด S นะครับเป็นโหมดปิดควัน คันนี้รถเดิมๆไม่ได้ใช้นะครับกล่องตัวนี้สามารถตั้งรอบได้นะครับ สามารถเลือกรอบได้ สมมติว่าลูกค้า remap มาเปิดรอบไว้ 5,000 แล้วก็เราสามารถเลือกรอบ 4,500 4,100 4,200 4,300 ก็คือเลือกรอบ ได้ตาม ที่เราต้องการเลยนะครับ โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดเดินหอบนะครับเดินหอบ ถ้าเราตั้งค่าที่โทรศัพท์แล้วนะครับ เราก็สามารถมากด B ลบ B บวกตัวนี้ได้นะครับ อย่างคันนี้ ตั้งไว้แล้วนะครับ กด B ลบ B บวกเขาก็จะ ทำงานให้เราครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงหอบครับ อันนี้ ไม่ได้เพิ่มเสียงไม่ได้ดังมากนะครับ เพราะว่า ต้องเข้าแอปครับ อันนี้พี่เปิดแอปไปไหมไม่ได้เปิดใช่ไหมพี่โอเคครับผมไม่เป็นไรครับ เสียงหอบอันนี้ผมตั้งไว้เบาๆนะครับแต่ไม่ค่อย เนี่ย เสียงอาจจะไม่ค่อย ออกแรงเดี๋ยวพี่อันนี้โทรศัพท์พี่ใช้อยู่ใช่ไหม ไม่เป็นไรพี่ทางนะ
เดี๋ยวเขาแอปให้
อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ต่อแอปเดี๋ยวจะเปิดเสียงหอบ โอเคครับผมแล้วก็ B ลบได้ครับนี่ฮะปิดหอบ โหมด U เป็นโหมดรถติดเครื่องเสียงนะครับ โหมดนี้เราไม่ต้องเข้าแอปก็ได้นะครับเพียงแค่เรากดคันเร่ง รอบ เนี่ย กดเลยครับ B ลบ U กระพริบนะครับ รอบเขาก็จะค้างไว้ครับ อันนี้ ปลดล็อกก็ B ลบ B บวกได้ครับหรือว่าสัมผัสขาก็เล่นก็ได้นะครับ นี่ครับ โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมด L นี่ฮะ B ลบ สามารถล็อกที่ตัวกล่องได้เลยครับใช้งานไม่ได้ครับ รอบไม่ไปครับผมB ลบ ใช้งานได้ปกติครับ โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมด Eco นะครับโหมดประหยัดน้ำมันโหมดนี้ ถ้าเรา ตั้งค่าที่โทรศัพท์ไว้แล้วเราก็ สามารถ เลือกโหมดมาที่โหมด E ได้เลยครับ ก็จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันครับผม โหมด O โหมดการเลื่อนเท่าไหร่นะครับโหมดนี้ถ้าเราตั้งที่แอปไว้แล้วก็ สามารถกดมาใช้โหมดนี้แล้วก็ กล่องเขาจะทำงานให้เรานะครับตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ กลับที่โหมด AI ต่อครับผมนี่ของพี่เข้าแอปแล้วใช่ไหมพี่ เรียบร้อยเนาะ ขออนุญาตนะครับผม นี่ครับเสียงดันหอบ ถ้าดังไปแล้วก็ลดได้ครับ นี่ครับ คันนี้จะเป็นท่อออกท้ายนะครับ ท่อออกท้าย เนี่ย หอบสามารถเลือกเสียงได้ครับ เนี่ย เสียงที่5ครับ มาฟังเสียง5ครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ off ครับผม off on โอเคครับผมความเร็วผมตั้งไว้ที่80ก็สนใจสินค้าก็สามารถทักแชทหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่ง ทุกรุ่นครับผม ตัวนี้ราคา 1,690 ครับปลายทางก็จะมีเพิ่ม100นะครับ สนใจรุ่นไหนก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยครับ หรือว่าสายด่วนโทรมาได้เลยครับ โอเคครับผมงั้นก็ฝากด้วยนะครับ กับกล่องตัวDinobox นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Raptor กับ รีโว่ครับคันนี้ รถสวยๆแล้วหล่อครับ นี่ฮะลูกค้า มาติดตั้งนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ